สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจแม่อุ๊ที่ดินนครนายกและอสังหาริมทรัพย์ทั่วไทย แล้วก็สวัสดีที่ดินนครนายกยุคใหม่ค่ะ วันนี้อุพามาดูที่ดินแปลงสวยค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะพิกัดอุยืนอยู่ก็คือตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ด้านหลังเลยนะคะ ก็เป็นที่ดินพร้อมใช้นะคะ เป็นที่ดินขนาดใหญ่สำหรับท่านที่มองหาพิกัด จังหวัดนครนายกติดถนนนะคะ แล้วก็ถมแล้วสำหรับที่จะทำร้านกาแฟ หรือจะทำธุรกิจโฮมสเตย์ท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งพักกางเต็นท์แนะนำแปลงนี้เลยค่ะ เพราะว่าอะไร มีพื้นที่กว้างถึง 6 ไร่ 2 งานนะคะ ติดถนนที่เป็นถนนนครนายกนะคะ ที่วิ่งไป น้ำตก สาริกานะคะ แล้วก็ถ้าเลี้ยวขวาก็คือเข้ากรุงเทพนะคะ ตรงนี้นะคะพิกัดเลยตลาดเท่งมาแค่ 20 เมตรเองเลยนะคะเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ มีไฟฟ้าหน้าแปลงนะคะ 3 เฟสเลยนะคะ วันนี้พามาดูที่ดินพิกัดในเมืองนะคะ ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ ตรงที่อู้ยืนอยู่นี่ก็จะอยู่เลยจากตลาดเท่งมาทางที่จะมุ่งหน้าไปน้ำตกสาริกาเพียง 20 เมตรนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าตรงไปเนี่ยค่ะ ด้านขวาเลี้ยวออกไปตรงนี้ก็จะเป็นตลาดเท่งนะคะ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปด้านนี้ก็จะไปทางไปน้ำตก สาริกานั่นเองนะคะ ตรงนี้ค่ะวันนี้พามาดู เป็นที่ดินเจ้าของประกาศขายนะคะ พามาดูที่ดินตรงนี้ค่ะ เจ้าของประกาศขายนะคะ ให้ดูทางเข้าก่อนนะคะ เป็นถนนคอนกรีตนะคะ มีไฟฟ้า3เฟสหน้าแปลงแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะ เป็นบ้านสวนเงียบสงบร่มรื่นมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะตำแหน่งที่ดินของเรานะคะ ก็จะเป็นหน้ากว้างตรงนี้นะคะ อยู่ที่40 เมตรนะคะ ทางเข้าแบบนี้ก็จะประดับไปด้วยต้นไม้นะคะ ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะคะ เดิมเจ้าของทำเป็นร้านกาแฟค่ะ ตรงนี้ที่ดินถมแล้วนะคะ นี่เลย ค่ะจะเห็นด้านหลังเป็นวิวเขา ตัวนี้เป็นโซนด้านหน้านะคะ ก็มีปลูกต้นไม้ แบบนี้เลยค่ะ มีเป็นซุ้มนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่มองหา ที่ที่จะลงทุนเป็นร้านกาแฟนะคะ เจอภาวะเศรษฐกิจนะคะ ก็เลยอยากจะปล่อยขายแปลงนี้ไปนะคะ ทั้งหมดตรงนี้อยู่ที่6 ไร่ 2 งานค่ะ ประกาศขาย ก็จะเห็นว่าพอโดนผลกระทบโควิดนะคะ ก็เลยปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ โควิด2 ปีนะ นี่ค่ะ ส่วนเข้ามาตัวบ้านตรงนี้ก็จะมีเป็นต้นไม้ต้นมะม่วงร่มรื่นมากเลยค่ะ มีไม้ประดับข้างทางแบบนี้นะคะ อันนี้มะม่วงอยู่ประมาณ 2 เกือบ10ต้นด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ เป็นสนามหญ้าจัดมีล้อเกวียนอยู่ตรงนี้นะคะ นี่จะเป็นทางเข้านะคะ นี่ต้นไม้ประดับสวยมากนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูตัวอาคารค่ะ ก็มารีโนเวทนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ modern loft นะคะ มีชิงช้า นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกท่าน ไม้ดอกไม้ประดับ นี่ค่ะ อันนี้เป็นด้านข้างของตัวอาคารนะคะ ส่วนนี้เป็นร้านกาแฟเดิมนะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ อากาศร่มรื่นมากเลยอยู่ในเมืองนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประดับไปด้วย ตุ๊กตาหินนะคะ ที่นั่ง อันนี้ก็จะเป็นสวนป่านะคะ เป็นแนวเกษตรพอเพียงของร9นะคะ ตรงนี้เป็นส่วนด้านข้างของร้านกาแฟนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่จะให้คุณลูกค้านั่งชิมกาแฟ แล้วก็ชมสวนพอเพียงด้านนี้นะคะ เป็นไม้ที่ดีไซน์ออกมาสวยมากเป็นบาร์นะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ก็จะดื่มด่ำกับบรรยากาศ ภูเขาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ทิ้งร้างไว้เนาะก็มีน้ำขังเล็กน้อยค่ะ ค่ะนี่ก็จะมีเป็น ชิงช้านะคะ สวยมากค่ะ เพราะว่า เขาจัดออกแบบได้ลงตัวตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำชายหญิงให้ อันนี้ส่วนด้านหลังนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นปูนเปลือยแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะคะโหมีทางลาดให้วีลแชร์ด้วยเจ้าของออกแบบได้ดีมากมีแอร์ให้ด้วยนะคะ ด้านในเดี๋ยววันหลังแม่อู้จะพาเข้าไปดูด้านในให้นะคะ อันนี้เป็น ให้ดูด้านวิวด้านข้างนะคะ เนี่ยค่ะ ติดถนนเลยเห็นไหมคะว่าติดถนนเลย ตรงนี้เป็นส่วนของห้องน้ำชายหญิงนะคะ หนึ่งอาคารแล้วนะคะ อันนี้เป็นอาคารที่สองนะคะ เป็นโซนนั่งจิบกาแฟอีกโซนหนึ่งนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องพักพนักงานนะคะ เป็นอาคารให้พักตรงนี้ได้ นี่ก็จะเป็น ไม้ดอกไม้ ประดับสวยมากนะคะ นี่เป็นซุ้มมารีโนเวท นิดนึงนะคะนี่ก็เป็นต้นแคต้นมะม่วงนะคะ เป็นโรงไม้ผลไว้เต็มแล้วนะคะส่วนนี้ ตรงนี้จะเป็นส่วน หน้ากว้าง 40 เมตรนะคะ จะลงต้นไม้นะคะมีต้นสัก ต้นมะม่วงสะเดา ตัวนี้ เป็นไม้ป่าไว้ทั้งหมดนะคะ เนี่ยค่ะมีกล้วยสลับ ที่ดินถมแล้วนะคะจะเห็นว่าด้านหลังนั้นก็จะเป็นทุ่งนานะคะที่ยังไม่ได้ถมนะคะ อันนี้ส่วนด้าน ท้ายแปลงส่วนแรกนะคะกว้าง 40 เมตรนี่ก็จะมีเสาไฟฟ้ายาวมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยค่ะโหกล้วยสวยมากเลย ค่ะเป็นแนวกล้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกโซนหนึ่งนะคะ อันนี้ทางค่อนข้างแฉะนะคะแม่อุ๊เข้าไปไม่ถึง ค่ะ ที่ดินของเราก็จะเป็น แนวรั้วที่เป็นคอกม้าบอยตรงนั้นนะคะ แม่อุ๊พาเดินตัดลัดเลาะเข้ามาด้านหลัง พามาดูภูเขาค่ะทุกท่าน ค่ะ ตรงนี้จะเป็น ที่ยาวลงไปนะคะ ตรงนี้กว้างประมาณ 30 เมตรนะคะ ยาวลงไป นี่ค่ะก็จะ มีด้านข้างเป็นทุ่งนาแบบนี้นะคะ แปลงนี้จะยาวลงไปแบบนี้ค่ะหูเขาสวยมากค่ะทุกท่านเหมาะจะมาทำเป็นรีสอร์ทที่พักตากอากาศ ได้เลยนะคะ คุ้มมากๆค่ะนี่ค่ะเขาอยู่ตรงนี้เอง ใกล้ภูเขามากๆนะคะ นี่ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะเป็น ร้านกาแฟบ้านกลางนานะคะ นี่ค่ะ นี่จะพามาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ โซนนี้เป็นโซนที่ลงไม้ผล มีกล้วยรอบแล้วก็มีต้นสัก ค่ะ มีต้นมะม่วง เต็มพื้นที่หมดแล้วนะคะ โซนนี้คือเนี่ยค่ะ ต้นไม้ อู้ไม่แน่ใจว่าต้นอะไร อันนี้เป็นชะอมนะคะ คือปลูกชะอมเป็นแนวอย่างเงี้ยค่ะ มีตะไคร้ อันนี้ต้นอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้จะเป็น ยางนานะคะต้นนี้ ค่ะ ยางนาหมดเลย ค่ะ ตรงนี้จะเป็นยางนายาวๆแบบนี้เลยนะคะ สวยค่ะทุกท่าน ถ้ายังไงเข้ามานะคะ ก็ติดต่อแม่อุนะคะ 0826162428 นัดดูแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ไม่แพงเลยนะคะ ที่ดินนครนายกตอนนี้ แปลงนี้แนะนำมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ